โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องเมฆในเกม LINE Rangers นะ วันนี้ก็มาอยู่กับ ไอ ดี ป้ายเหลืองนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันจันทร์นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมารับ ruby สามร้อย ruby กันนะ วันนี้ก็ login เป็นวันที่สี่ละ แล้วก็ได้กบ <coughs> ผม login ช้าไปนิดนึงนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ตั๋วเนาะ ถ้าใคร login เร็วเนี่ยก็จะได้ตั๋วไปตัวห้าตั๋วนะ โอเค ก็รับของกันไปนะครับทุกคน อืม ก็ตอนนี้นะผม ไอ ดี ป้ายเหลืองผมเนี่ยก็ได้สุ่มได้เดนจีมาแล้วนะ ก็คือผมเนี่ยได้โพสต์ไปในชุมชน <coughs> ทุกคนหลายคนอาจจะเห็นแล้วล่ะ แต่หลายคนอาจจะไม่เห็นนะ ก็มาบอกในคลิปนี้นะว่า เอ้ย ผมได้เดนจีแล้วนะทุกคน โดยการสุ่มไปทั้งหมดเนี่ย เอาจริงอะอะสุ่มมันน้อยกว่านี้อีกนะ แต่ว่าอันนี้คือผมสุ่ม ต่ออีกนิดนึงเผื่อได้ power ไง เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยผมสุ่มไปสิบห้าครั้ง จริงๆอ่ะมันสุ่ม <coughs> ผมน่าจะสุ่มไปประมาณเก้าครั้งมั้ง แล้วได้เดนจีเลย แต่ว่าผมเนี่ยอยากได้ power ต่อไง ผมก็เลยลองยัดต่อนะ จนสุ่มไปสิบห้าก็ไม่เอาละ พอละ แค่นี้ก็ปั้นไม่ทันแล้วนะทุกคนนะ ก็นี่ขนาดผมใส่เกียร์รถแร่ให้มันแบบสุดๆแล้วนะทุกคน แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่สุดนะ เนี่ย แต่แร่มันก็ยังไปเก้าร้อยอ่ะ โอ้ย มอเตอร์ไซค์ ขออภัยด้วยนะครับ <coughs> ก็เนี่ยผมใส่รถแร่ไปแบบสุดแล้วนะ ยังเก้าร้อยอ่ะ เมื่อเทียบกับ อันนี้ก็ได้ชิโองเนี่ยอาชิโองมันใช้แร่น้อยอยู่แล้วครั้งละแปดร้อย ก็พอๆกันนี่หว่า <laughs> น้อยกว่านิดนึง ไม่เอ่อเดจิเยอะกว่านิดนึง เออ โดยแร่ของมันเนี่ยเพียวๆเลยเนี่ยน่าจะประมาณเท่าไหร่อ่ะ สองพัน เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ สองพันสองร้อย มั้ง ตอนนี้ลดเหลือเก้าร้อยนะ แล้วก็รวมกับบัฟเดือนอีกเนี่ย ก็จะลดลงไปอีกนะ อืม ก็ มา เข้าเรื่องเลยดีกว่านะ ก็คือทำภารกิจสามร้อย รูบี้เนาะ คือวันนี้ เอ่อ คือผ่านที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ทำไปบ้างแล้วนะ สำหรับด่านหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย วันนี้ก็จะมาเล่นด่านสามสิบกันนะ ถามว่าทำไมเนี่ยผมถึงทำไปแล้วก่อนหน้านี้นะ ก็เพราะว่ามันมีภารกิจอันนี้นะทุกคน เคลียร์ stage หลักหนึ่งอันนะ คือปกติเนี่ยถ้าผมไม่ทำ quest อ่า ไอ้รับ ruby อันนี้ใช่ไหม ผมก็จะ เคลียร์ด่านหนึ่งนะครับ อืม แต่ถ้าผมทำ quest นี้เนี่ยวันละครั้งมันก็จะได้ภารกิจนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปเล่นด่านหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เข้าใจปะ เออ ก็เลยแบบเล่นวันละครั้งเพื่อเอา quest นี้ไปด้วย ประมาณนั้นนะครับ อืม จิบน้ำแป๊บหนึ่ง ก็ ไปเล่นด่านสามสิบกัน เพื่อรับ ruby นะครับ เดี๋ยวมาดูแร่ในเกมนะว่าเท่าไหร่นะสำหรับเดนจิ แบบมี buff เดือนนะ ตอนนี้มี buff เดือน สามร้อย อันนี้มี buff เดือนนะทุกคน นี่ขนาดมี buff เดือนนะเว้ย ลองคิดสภาพถ้าไม่มี buff เดือนมันน่าจะเด้งไปประมาณ หกเจ็ดร้อยอยู่อะผมว่า อืม ก็มี buff เดือนก็ยังพอเล่นได้นะ แต่ว่าพอหมดเดือนไปเนี่ย บอกเลยว่าสยองกึ่มแน่นอน สำหรับเดนจิ เรียบร้อยนะครับผมเล่นด่านสามสิบไปที่เรียบร้อยแล้ว รับพาเฟ่กันก่อนนะ แล้วก็รับนี่นะผมเรียบร้อย สำหรับภารกิจ สามร้อย ruby ของเรานะ มาดูกันว่าเราจะมี ruby กันเท่าไหร่นะครับผม ไปรับกันเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็มี ruby อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ นะ ก็เกือบจะครบ สามพัน แล้วล่ะ ก็ว่าจะดองไปสุ่มเกียร์นั่นแหละสัก สามพัน นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะ สุ่มเกียร์ไหนดีนะ ทุกคนก็แนะนำกันได้นะทุกคน ผมก็ สร้างโพลไว้แล้วล่ะว่าให้ผมเนี่ยสุ่มเดือนไหนดีนะ ก็ทุกคนก็ไปโหวตกันได้นะ ระหว่างเดือนสิบที่มีโดนแน่นอนเจ็ดดาวบวกอัปเกรดธาตุนะ ช่องกลาง หรือไปสุ่มคริสต์มาสดีนะครับสำหรับ สามพัน นี้นะ ก็ไปโหวตกันได้นะครับทุกคน ผมก็รอฟังอยู่นะ แต่เสียงโหวตส่วนใหญ่เนี่ยอยากให้ผมไปสุ่มเดือนสิบเว้ย ก็น่าจะไปสุ่มเดือนสิบนะสำหรับโดนแน่นอนเจ็ดดาวแล้วก็อัปเกรดธาตุนะครับผม ก็มาอัพแล้วก็มาอัปเดตกบกันหน่อยนะว่ามีกบกันเท่าไหร่แล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้นะ ใน ไอ ดี ป้ายเหลืองตอนนี้ผมมีกบ อ่า hyper ทุยกบ ultra อยู่ที่สาม สามตัวนะ แล้วก็กบ hyper เนี่ย มีอยู่ที่สิบเอ็ดตัวนะครับ ยังไม่ได้รับ ยังไม่ได้ซื้อที่กิวนะ แล้วก็ยังไม่ได้แลกที่ห้องทดลองด้วย น่าจะมีประมาณเดือนนี้น่าจะมีสิบสี่ตัว เอ้ยใช่วะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็ login อีกเป็นสิบสี่ ใช่ เดือนนี้น่า น่าจะได้ประมาณสิบสี่ตัว อ้อ แลก แลกร้านค้าด้วยเป็นสิบห้าตัวนะ ก็บาวยมเนี่ยก็ใกล้ max แล้วล่ะ แต่ว่า รอดูก่อนนะว่าเดือนหน้าเนี่ยแสงจะโหดหรือเปล่านะ ซึ่งเป็นเดือนครบรอบ สิบเอ็ด ปีครึ่งด้วยเนี่ย ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะเก่งมาก ไม่รู้ว่าแสงหรือมืดแหละ แต่ผมเดาว่าแสงแล้วเป็นพลังนะ ผมคิดว่านะ <coughs> คิดว่าเป็นพลังแสงที่เมตานะ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ ถ้าเป็นมืดก็อาจจะเป็น เอ้ย มันก็อาจจะเป็นไหวพริบมืดก็ได้ ก็รอ ก็ต้องรอดูไปอีกทีนะ อืม ก็แต่ผมคิดว่าน่าจะเก่งนะ เออ เอาว่า เดี๋ยวเราทำ quest กันต่อดีกว่า พูดไปเยอะแล้ว ก็วันนี้ก็จะมาเล่น quest ชิวๆนะทุกคนนะ ก็ไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรเยอะนะ คลิปนี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะ คอนเทนต์เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ทุกคนสังเกตแร่บาวยมนะสองร้อยเก้าสิบเก้าโคตรน้อยเลยนะ คือแบบว่าผมใส่เกียร์รถแร่มันสุดเลยอะแต่ว่าก็จะแลกกับที่ไม่มีหลบเนาะ แต่ป้ายเหลืองเนี่ยมันต้องใส่เกียร์อย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ก็คือใส่รองเท้าแล้วก็เข็มขัดอมตะ ที่เป็นรถแร่สองจุด ใหญ่ ประมาณนี้ปะ เออ ต่อไปก็ผสม Ranger นะผม ไม่มีอะไรเลยทุกคนคลิปนี้ก็ <coughs> มาบ่นให้ฟังเฉยๆอืม อ่าแล้วก็ ไอ ดี หลักนะทุกคน ก็ผมเพิ่งสุ่มสุ่มได้เดนจิมาเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันในร่าง Hyper Max นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกบก่อน เพิ่งสุ่มได้เลยคือแบบ งัดแบบไม้ตายก้นหีบสุดท้ายทำทุกอย่างเพื่อเอาตั๋วมาสุ่ม แล้วได้เป็นแล้วได้เป็นตั๋วตั๋วสุดท้ายพอดีด้วยนะ ก็ได้เป็นเดนจิร่าง Ultra เหมือนกับ ไอ ดี ป้ายเหลืองเลย ก็ สุ่มไปประมาณ อ่า ร้อยเจ็ดสิบห้าตั๋วคือเยอะเยอะมากเลย กว่าจะออกนะโคตรท้อ ก็คิดว่า ไอ ดี หลักเนี่ยกับ ไอ ดี ป้ายเหลืองเนี่ยน่าจะไม่สุ่มแล้วนะ เพราะว่าสุ่มมาค่อนข้างเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บไปเดือนต่อๆไปแล้ว แล้วผมก็มีแผนว่าผมจะเก็บ ตั๋วนะ ให้ครบห้าร้อยนะครับผม มีมีมี plan นะว่าจะเก็บ เพราะว่าผมคิดว่า เดือนธันวาเนี่ยน่าจะมีอะไรลั่นๆอยู่นะ เห็นพี่แมคโคนอสบอกนะว่าแบบมันเก่งนะ ผมก็ลองผมก็จะลองเชื่อดูว่ามันจะเก่งจริงหรือเปล่า ก็จะเก็บไว้สักห้าร้อยตั๋วนะ เอาไว้การันตีเดือนธันวาเลย ก็คือเดือนธันวาเนี่ยจะเป็นเดือนปล่อยผีของผมเลย คือแบบจะสุ่มแม่งทุกอย่างที่มีอะ ตั๋วยันการันตีสุ่มสุ่มทุกอย่าง ตั๋วการันตีแล้วก็เกียร์การันตี บอกเลยว่าธันวาเนี่ยเจอกันนะทุกคนนะ ผมเนี่ยลั่นแน่นอนนะ เพราะว่า ไอ ดี หลักเนี่ยก็จะเปิดเกียร์ด้วยนะ ถึงการันตี ไอ ดี รองเนี่ยก็จะเปิด เอ้ย ไอ ดี รองเปิดเดือนสิบไปแล้ว ก็แล้วก็ ถ้าเก็บตั๋วได้อีก ห้าร้อยเนี่ยก็จะแบบลั่นมาก บอกเลยว่าพร้อมเกิด ถ้ามันเก่งจริงๆอะนะ โอ้ยทีมนี้ชิลอยู่ เดี๋ยวพอ พี วี พี กันให้ดูสักหน่อยละกันนะ ให้ดูสมรรถภาพของเดนจินะว่ามันจะ เก่งไหมนะ จะไม่ปล่อยเบายมละกัน ไหนดูเดนจิกระโดด อุ้ย แต่โดนตันง่ายอยู่นะ แต่ผมไม่มีไม่มีหลบ skill ไง น่าจะโดน โอ้โห แล้วดูโดนตันยาวเลย ค้างนานเลยพี่ชาย พี่ชายค้างนานจัด โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนใจอยากจะเล่น ไอ ดี ป้ายเหลืองก็ลองเล่นได้นะใน แต่ว่าโพลโบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่ เพราะว่าตัวละครมันกินแร่เยอะมากนะ แล้วคือถ้าปั้น max เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบกอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็แนะนำให้ไปซื้อ ไอ ดี ที่มีกินโทคิมา พ่วงบอสมืดมาจะดีมากนะครับ อืมสำหรับ ไอ ดี ถ้าใครจะเล่นป้ายเหลืองนะ แล้วก็พยายาม ปั้นให้ max สักตัวหนึ่งนะ ก็แนะนำไปกินโทคีนะ คือถ้าแค่กินโทคี max เนี่ย ก็สามารถแบกไปเงินหนึ่งได้แล้วนะ เนี่ย พอเราได้เงินหนึ่งแล้วบวกกับสามร้อย ruby ที่เก็บได้ทุกเดือน บวกกับเราจบเงินหนึ่งเนี่ย เดือนเดือนหนึ่งเราจะได้ประมาณห้าร้อย ruby เลยนะ ซึ่งดีมากนะครับผม สิบ เดือนเนี่ยก็เท่าไหร่ ห้าพัน เดือนหนึ่งได้ หกพัน เกือบจะการันตีแล้วนะ เอ้ย ปีหนึ่งได้ หกพัน ก็เกือบจะการันตีแล้วนะ ก็ตอนก็คุณสมัครใหม่อาจจะมี ruby ตรงนี้เศษๆมาบ้าง ก็คือเล่นปีหนึ่งยังไงก็น่าจะได้การันตีนะ สำหรับ ไอ ดี ป้ายเหลืองใหม่ๆนะครับผม แต่ผมก็แนะนำว่าให้ไปเปิดเดือนสิบก่อนแหละ น่าจะดีที่สุดแหละ สำหรับทุก ไอ ดี เลยที่เริ่มต้นนะ อืม แล้วก็เปิดคริสต์มาสสัก สามพัน เพื่อเอาช่องหลังเป็นรถแร่แล้วหลบ skill นะครับ ก็หลักการเล่น LINE Rangers มันไม่ได้ยากเลยทุกคน ก็แค่ดอง ruby แล้วเปิดหาเกียร์ที่เราขาด ส่วน Ranger เนี่ย เดี๋ยวมันก็ตก meta ไปเองนะครับ อืม ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะสำหรับเรื่อง Ranger เนี่ย มันก็มีอายุการใช้งานของมันไปนะ แต่เกียร์เนี่ยบอกเลยว่าใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตราบใดที่มันไม่ทำเกียร์มาโกงเกินไปจนเบียดเกียร์เก่าตกกระป๋องอ่ะ มันสามารถเล่นได้เรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ ruby ในการสุ่มหาเกียร์เนี่ยเป็นเรื่องที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว คุ้มค่ากว่าการเปิด Ranger อีก สำหรับความคิดผมนะ แต่ไม่ใช่แบบมึงยังไม่เปิด Ranger เลยนะเว้ย แบบมึงไม่มีบอสมืดไม่มีตัวแท้งอะไรเลยอ่ะ คืออันนั้นก็เกินไป ก็คือควรที่จะมี Ranger สักหน่อย ให้ Ranger เนี่ยสี่สิบแล้วกัน ส่วนเกียร์เนี่ยผมให้เป็นหกสิบนะ สำหรับความสำคัญอ่ะ อืม ผมให้เกียร์มากกว่า เพราะว่าถ้า Ranger เท่ากันนะ แต่เกียร์ดีกว่าก็จบ แต่ถ้า Ranger ง่อยๆ ใส่ใส่เกียร์ดีนิดนึงก็อาจจะชนะได้ก็เป็นได้นะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้เก็บ ruby ในการเปิดเกียร์นะทุกคนนะ ส่วนตั๋วเนี่ยก็ใช้เปิด Ranger ก็แยกส่วนกันไปเลย แต่ถ้าตัวไหนที่มันเก่งจริงๆแบบได้มาแล้วมันพลิกโฉม ไอ ดีเลย อย่างเช่นบอสมืดบินดุสล็อต บาวล็อกนี่ผมไม่นับละกัน เออ คือสามตัวเนี้ย ถ้ามีติด ไอ ดี นะ คือจะเก่งมาก ก็สามารถใช้ ruby ในการสุ่มได้นะเว้ย ก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะ เออ แต่ก็จำกัดงบไว้บ้าง ก็ลองคิดถึงสภาพถ้าคุณเกลือ มันก็จะแบบไปต่อยากเลยแหละ เออ เกมนี้มันก็เป็นเกมดวงอะเนาะ ก็ก็สู้ๆนะทุกคนสำหรับใครที่จะเปิดหรือจะปั้น ไอ ดี ก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับผม LINE Rangers เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเกมระยะยาวนะ มันยังไม่ต้องใจร้อนนะครับผม อืม ค่อยๆเก็บ ruby สุ่มตัวกันไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกัน เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย